ตรวจค่ะ
ทำไมมันออกอ่ะ
ก็รับสวัสดีนะครับแก๊สหมด หุงข้าวโอ้ ก่อไฟครับ เราเอ็นดูวัว
ไม่เว้ย
<laughs> เอาบ่ไอ้น้อยเพื่อ
นายยืมให้แน่
ปิดตรงนี้ว่ะปิดปุ๊บ
ผมผมจะย่างวัวตากิน
ผมจะยังวัวตากินละ
ชิบหาย อยู่อยู่ไม่ได้แล้ว
ย้ายมองไม่ดีมั้ง ยังไม่ติดเลยไป นี่ก็ ไปแลกแก๊สก่อนครับ ถ้าไม่แลกก็ ก็มีหยังนะ
หนึ่งสอง
เอาผ้าเช็ดอ่ะ นู่นนะ เช็ดจะได้แบกแบบ ให้เราแบกมาให้วัดนะ
ดูนี่แหละ ผมอ่ะเออแต่ระดับก่อน
พี่ผมแบกไปไม่ได้ผมปวดท้อง
ผมอ่ะอือ
ผมปวดท้อง
เออ ยังมีอยู่นะ
ไม่เป็นลิ้นเป็นมันเสร็จไอ้ขี้เหล็ก
อ๋อ ดินข้างในนะ
สนิม สลิมสนิม
ผมอ่ะอือ
ที่เดินมาไงนะ
ง่าย เดินริมดิ แดดออกแล้วครับพี่น้องว้าว
โอเคดีใจเลย
ตอนเย็นพรึบ <laughs> ไปอยู่นั่นมี น้ำล้างขาอยู่ อู้ลิกติดนะ แห้งเร็วนะดินเนี้ย เย้ <laughs> จะสาวเอา เออนานี่แหละ ลูกปลาเป็นฝูงอ่ะ เนี่ยเห็นริมริมนี่เนี่ยเมื่อกี้เอาไม้ตีเลย ชวาบชวาบ ไปได้ไหมนี่ โอ้ย ยับพลังอารมณ์ หืม ข้างหลังไง
ไม่น่าเดียวพี่เข่ง แต่ยางซอยแล้วมันออกน้ำเยอะมันเข่ง
มี เยอะมากดูมีแต่ต้นยาง
เราอยู่ไหนเนี่ย
หลงป่า
เรามาฮอดเขื่อนแล้ว ก็ว่ามีวัดอยู่ในนี้แน่นอน
มี
สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์
เฮ้ย ลงได้ไหมนี่
ถ้าน้ำมันไหลเจ้าเลยจอดลานรถ
<laughs> ชันนะเนี่ยนี่ตรงเนี้ย เขื่อนนี่ชัน
เออน้ำไหลล้างรถอย่างดีเลยนี่ สีล้างรถอย่างดีเลย
นี่ก็นี่ก็ตักได้แล้วแค่เนี้ย
ปลาใส่จะเยอะหน่อยของปลา หนักทั้งเก็ตหรือเปล่า
<laughs> ไม่มันติดกันเมื่อตอนเย็นพี่มาก็ติดโอ้ เสียวจน
กรึกรู้ตัวเองกันกันกันด้วยพลังไม่ค่อยได้อะไร น้ำมันซึมไปได้ไง
เขื่อนแตก เสียวชิบหายเลย เหมือนมันจะไม่ ว้า
เมื่อกี้ติดแต่ตอนนี้ไม่ติด
ตรงนั้นมันไม่ ที่หักลบไม่ค่อยมี เนี่ยเรียงตรงนี้แหละหิน ตรงนี้ถึงนู่น
ระเบิดระเบิด น้ำสัตว์ป่าจะเยอะเนาะ
อืม
เขา
ขากลับไปทางนู้นดีกว่า
ทางไหน
ทาง ทางเราเลยนะ
ทางเละนะนะ
อืม
ทางที่ไกลเหรอ
ไกลอ่ะ ไปมาไปมานี่ สนามเกลื่อนไหม
ไอ้เรื่องหินในหินเห็นมีหินสักอัน
ฝั่งนี้เขาให้สโลปเฉย ฝั่งนู้นหิน ครึ่งหนึ่งอะ โอ้เตียน้องกรอมา ตึกลิกเนี่ยนะนี่ เธอเสรบ้านตลอดชีวิตเลย
ไม่
<laughs> จริง
ดูน้ำ
อืม
แต่ว่าน้ำเยอะเกินก็ปรุงจนมัน
ได้แล้ว
จึงแบบพอดีพอดี อู้เหนื่อยอยู่นี่ มองขึ้น
พี่มาเห็นตอนแรกปลาเยอะอย่างงี้แหละ พอเรานั่งตบทั้งวันเลยไม่ได้
ตายเยอะ
<laughs> ไข่อีก <laughs> ตัวอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาไม่มันกัดไม้เลยนะ
ตัวอะไรนะ
ไม่ใช่ใหญ่
<laughs> โอ้กระรอกครับ ธรรมชาติจริงๆ เส้นทางนี้สวยเหมือนกัน ถึงหมู่บ้านแล้วครับ
ซอยหนึ่งซอยสองซอยสาม เอาเป๊ะๆเลยเห็นไหม ซอยสามข้างหน้า
เลาะอย่างเดียว ใหญ่เหมือนกันนะหมู่บ้านเนี่ย ซอยเยอะด้วย
มีซอยนี้
นี่ร้านนี้ก็รับเปลี่ยนนั่นนี่
ไม่มีหรอกแค่มีมี มีมีไหม
โอ้ร้านใหญ่แต่
เราเออรับโอนไม่ลองถาม
มี
พี่ลองเข้าถาม
ว่าร้านใหญ่จน
น่าจะมีแก๊ส เจ๊มีแก๊สเปลี่ยนไหมเจ๊อ๋อไม่ใช่เจ้า
ไปเอาแก๊สมาแล้วครับถึงแล้ว เราทงแบกแก๊สไปแล้ว ทางเดินออกลำบาก ว้า โอ้ โอ้ดู
เรียบร้อยฟ้าเต็ม
เราเรา ฟ้าแตกเลย อู้
รถคุณมาแท้ถึงรีเวิร์กวัดบันได
อู้เดินตรงนี้พอดีเลย มุมพอดีเลยเจ๊
คือจำเบ้มาถึงเนาะ จะได้
เออ เออ ปาด ปืด
พอสักนึกว่าพี่มีมั้ง เมื่อพี่กลับบ้านแล้วมันกลับเลย
นี่ เมื่อคืนนั่งเล่นอยู่ตรงนี้มันขึ้นมาครับ ปลาดุกไม่รู้มาจากไหน มาถึงนี่อ่ะ
ได้ตัวที่ผมจับได้เมื่อวานอ๋อเออน้องผัดเผ็ดแล้ว
ง่าย ง่าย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 
เขาหูสักอันหนึ่งมาทำกิน นี่โม
ง่าย ง่าย ดู ง่าย ง่ายง่ายง่าย ง่าย
เป็นคิวนี่กัดเยอะเนาะ
ง่ายง่ายง่าย
ชื้น